สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโปร่งนะคะมูลนิธิปิดทองหลังพระและโรงเรียนห้วยยางวิทยาสรรพ์จัดงานรณรงค์ไถกลบตอซังข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับที่โรงเรียนห้วยยางวิทยาสรรค์นะครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับนายนายชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานรณรงค์ไถกลบตอซังข้าวนะครับซึ่งก็มีขึ้นเพื่อให้เกษตรกรครับได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติงดเผาตอซังข้าวนะครับโดยให้นำวัสดุตอซังข้าวที่เหลือใช้จากไร่นาเนี่ยนะครับมาเป็นวัสดุปรับปรุงบำรุงดินนะครับผสมผสานงานวิชาการกับการใช้เทคโนโลยีชีวภาพตลอดจนเป็นการบรรเทาภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ
เนื่องจากสภาพพื้นที่ตำบลทุ่งโปร่งมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่นะคะ พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ พื้นที่ที่อยู่อาศัยอีกประมาณ สามพัน ไร่ค่ะ ประชากร ห้าพันสองร้อยสามสิบสาม คน ประกอบอาชีพทำนา ทำไร่อ้อย และมัน ไร่มันสำปะหลังนะคะ ปลูกข้าวโพดหวาน แล้วก็เนื่องจากเกษตรกรมีการจัดการพื้นที่ไม่ถูกต้อง หลังการเกษตรกรรมมีการเผาตอซังข้าวซึ่งก่อให้เกิดมลพิษมากมาย นอกจากจะทำให้ดินเสื่อมโทรมแล้ว ยังทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเกิดปัญหาโลกร้อน ซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโปร่งและมูลนิธิปิดทองหลังพระได้มีนโยบายในการรณรงค์ให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนทัศนคติไม่เผาตอซังข้าวโดยให้เปลี่ยนมาเป็นการไถกลบแทนนะคะ ซึ่งนายชัยธวัฒน์เนียมสิริได้พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะว่าจะเป็นการ ลดปัญหาดินเสื่อมด้วยค่ะ
เรามักจะเห็นนะครับในหลายๆพื้นที่เลยเนี่ยว่าปัญหาอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวก็คือพื้นที่หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรก็จะเผา เอาง่ายๆเลยคือเผานะครับแต่ของขอนแก่นเนี่ยเราพยายามที่จะรณรงค์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการเผาตอซังข้าวอะไรต่างๆนาหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดมลภาวะทั้งฝุ่นทั้งควันอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็ทำโครงการรณรงค์ไถตอซังข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นมาขอนแก่น ยี่สิบหก อำเภอเนี่ยนะครับเราก็จะทำอำเภอละสองจุดนะครับจุดละห้าไร่ก็คือพูดง่ายๆคืออำเภอละสิบไร่นะครับสองร้อยหกสิบ อำเภอเอ่อยี่สิบหก อำเภอก็สองร้อยหกสิบ ไร่ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นการทำนำร่องให้กับเกษตรกรทั้งหลายแหล่ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเราแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องการเผาตอซังข้าวในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเลยเพราะชาวบ้านเขาทำเขาเป็นประจำอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะสร้างนะครับฝึกนิสัยขึ้นมานะครับสร้าง ทักษะหรือสร้างความที่เคยชินกับการไถกลบนะครับเพื่อที่เอาสร้างปุ๋ยธรรมชาติขึ้นมาได้อีกทางหนึ่งด้วย